วันนี้นะครับลงมาที่อำเภอพระแสงนะครับที่ ตำบลสินเจริญนะครับมาเยี่ยมน้อง อาที่โดนรถยนต์นะครับชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งน้องขับ และก็มี มีลูกสองคนนะครับสาหัสและก็ทางน้องออนศรีนะครับบำรุงศรีเนี่ย ตอนนี้นะครับแปดเดือนแล้วก็ยัง ได้ไหม ครับ อ่า ไม่มีอาการว่าจะเดินได้นะครับก็นอนนอนกับที่อยู่นะครับซึ่งตอนนี้สมาคมนะครับซึ่งผมเองเนี่ย ก็ได้เข้ามา จัดเตรียมเอกสารนะครับเพราะว่าในความรับผิดชอบของผู้ที่กระทำความผิดนะครับคือผู้ชน ไม่ได้เข้ามาดูแลนะครับด้วย จิตสำนึกนะครับซึ่งทางของสมาคมเนี่ย เราก็ได้ ประสานนะครับกับของทางยุติธรรมจังหวัดนะครับในการให้ความรู้และก็ได้ลงมาตรวจเยี่ยม และก็ จะดำเนินการนะครับในการที่จะให้ทนายเนี่ยของทางหน่วยงาน ฟ้องคดีนะครับเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิ์ในเรื่องของ ทางแพ่งนะครับให้กับทางของน้องผู้เสียหาย ซึ่งวันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ทางสมาคมเนี่ยที่ผมได้ลงมา วันนี้เนี่ยก็ได้มากับเก็บ เอกสารนะครับเพื่อที่จะ ส่งดำเนินการนะครับให้ทนายเนี่ย ทำการฟ้องร้องเรียกค่า สิทธิประโยชน์นะครับค่าสินไหมให้กับทางผู้เสียหายคือทางของน้องออนศรีนะครับแล้วก็ทางของจันทรัตน์ คนสองคนนะครับลูกสองคนเนี่ยคนน้องกับคนพี่นะครับซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่ คนน้องเนี่ยก็บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะครับกระดูกเชิงกรานแล้วก็ขา แล้วก็ตามร่างกายนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนโรงพยาบาลหลายคืนเหมือนกัน นะครับซึ่งทางนี้ของคุณแม่นะครับก็ อาการสาหัสมากที่สุดนะครับก็คือแปดเดือนนะครับแปดเดือนเก้าเดือนแล้วยังนอนกับที่อยู่ นะครับ ก็ ปล่อยให้เป็นกระบวนการของศาลก็แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยทางสมาคมเนี่ยเรา ไม่มีหน้าที่ที่จะเจรจาให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นผู้ตัดสินนะครับ แล้วเนี้ยเอกสารวันนี้ยังขาดอยู่นะครับผมเองก็ได้เข้ามาเพื่อที่เก็บรวบรวมและก็นำไปให้กับทนาย นะครับเพื่อที่จะดำเนินการ ในรูปของ การฟ้องร้องคดีแพ่งนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับเคสนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่อยู่ใน Facebook ของผมเองนะครับ ซึ่งเป็นนายกสมาคมคุ้มครองสิทธิผู้มีประกันอยู่นะครับใน ชื่อ Facebook ก็คือสมบูรณ์หมื่นระย้านะครับ ก็ขอให้ติดตามเคสนี้นะครับว่าทางสมาคมเนี่ยเราจะดำเนินการ ติดตามนะครับจนคดีเสร็จสิ้นนะครับก็หมายถึงว่าเนี่ย ทางบริษัทประกันหรือว่าทางผู้กระทำละเมิดเนี่ย รับผิดชอบนะครับในส่วนที่ได้กระทำผิด และก็ชดใช้ค่าสินไหมนะครับจนถึงที่สิ้นสุดก็คือการเยียวยาทุกบาททุกสตางค์นะครับจะต้องเข้ามาอยู่ในบัญชีของผู้เสียหาย นั่นคือสมาคม เสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นหน้าที่นะครับแล้วก็นี่คือจุดก้าวแรกนะครับที่สมาคมกำลังเดิน เรียกร้องสิทธิ์ให้กับผู้เสียหายอยู่ขอให้ติดตามกันนะครับติดตามกันไม่ว่าจะเป็นเคสนี้หรือเคสไหนๆนะครับ ซึ่งเมื่อเมื่อเมื่อประมาณ สองสาม วันนะครับมีอยู่เคสหนึ่งที่ทุ่งสงนะครับผมเองเข้าไป เอาเอกสารมาแล้วเหมือนกันนะครับ ที่ทุ่งสงก็มีรถของนักเรียนนะครับรถนักเรียนเนี่ยรับส่งนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ไปชนนะครับขับรถจักรยานยนต์ชนท้ายเหมือนกันนะครับชนท้ายเนี่ยอาการสาหัสนะครับกำกึ่งกำกึ่งห้าสิบห้าสิบนะครับคือเป็นขับตายเท่ากันนะครับตอนนี้ตั้งแต่มกรา เคสที่ทุ่งสงนะครับมกราเนี่ยจนมาเนี่ยเมื่อวานเมื่อซืนนะครับผมเข้าไป นะครับซึ่งเขาร้องมาที่สมาคม ก็เข้าไปดำเนินการเอกสารแล้วก็ ส่ง ฟ้องนะครับเมื่อผู้กระทำความผิดไม่รับผิดชอบนะครับทุกเคส สมาคมเราฟ้องหมดนะครับฟ้องหมด เพราะไม่อยากจะเจรจานะครับกับผู้ที่เนี่ยกระทำความผิดแล้วไม่รับผิดชอบนะครับ นี่ก็ที่ทุ่งสงก็เนี่ยเดี๋ยวจะส่ง เอกสารครบหมดแล้วนะครับก็น่าจะส่งพร้อมกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามสมาคมนะครับ หากมีปัญหาความเดือดร้อนนะครับหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับการถูก รถนะครับที่มีประกันมากระทำให้เกิดความเสียหาย หรือว่าเกิดบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ขอให้จำไว้เลยนะครับความเป็นธรรมที่เราบอกว่าที่เราคิดว่านะครับ มันได้รับความเป็นธรรมแล้วบางครั้งนะครับตัวนั้นไม่ใช่นะครับ สิทธิประโยชน์จริงๆมันมีหลายช่องทางที่เราจะเรียกร้องสิทธิ์ได้นะครับ บางคนเนี่ยได้มาสองแสนสามแสนนึกว่ามันเต็มที่แล้วนะครับจริงๆแล้วบริษัทประกันไม่ใช่จ่ายเท่านั้น นะครับมันมีการเรียกร้องสิทธิบางคนได้เป็นล้านนะครับบางคนได้เนี่ยล้านขึ้นบางคนได้เจ็ดแปดแสนนะครับแต่ถ้าบริษัทประกันบางบริษัทที่ผมเคยเข้าไปติดตาม จ่ายมาสองแสนเนี่ยผู้เสียหายเขานึกว่าเขาจ่ายแล้วนะครับเพราะเขาไม่รู้สิทธิ์ที่จะได้ นะครับแต่เมื่อสมาคมเราลงมาดูนะครับมันไม่ได้ตามเงื่อนไขเลยนะครับ เพราะนั้นเคสนี้นะครับเป็นเคสตัวอย่างและก็เคสที่ทุ่งสงนะครับผมรับไว้สี่ สี่เคสทั้งหมดนะครับ ก็ให้ทุกท่านติดตามนะครับติดตามมาเป็นความรู้นะครับใน กลุ่มนะครับกลุ่ม Facebook กลุ่มสมาคมคุ้มครองสิทธิ์ผู้มีประกันนะครับเพราะแอดมินเนี่ยผมจะเป็นผู้ควบคุมอยู่คนเดียวนะครับ ก็ขอฝากนะครับในช่องทางตรงนี้ด้วย นะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับมาที่ผมโดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ นะครับ โทรมาโดยตรงได้เลยนะครับถ้าหากมี การเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากบริษัทประกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอ จบในเรื่องของการไลฟ์สดนะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ